สวัสดีครับ วันนี้มาสุขใจอยู่ในสวนกันฮะเราเดินเข้าสวนเราก็จะได้เห็น ธรรมชาติที่สวยแล้วก็เห็นของกินที่มัน มีอยู่ในสวนของเราฮะ เพราะส่วนใหญ่เราจะบอกว่า อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะกินที่เราปลูกปลูกที่เรากิน นะมันก็จะถือว่ามีความสุขและก็อร่อยด้วยนะเดี๋ยววันนี้พาไปดู ผลไม้ในสวนของเรานะไม่ใช่อ้อยฮะนะเดี๋ยวไปดู นู่นอยู่ข้างหลังนะเล็กมองไกลๆ นั่นฮะ สวนริมคลอง เห็นนะฮะ มะม่วงฮะเนี่ย โอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้ว สุกแล้ว สุกคาต้น โอ้ยรอดจากกระรอกมาได้ไงนะ่ะ นี่ฮะ โดนเหลืองๆสองลูกอะ ต้นนี้มันจะมีสองสายพันธุ์นะ แต่ก่อนกิ่งใหญ่ที่มันอยู่ข้างล่างก็เป็นเขียวใหญ่ นะ ส่วนที่อยู่ข้างบนก็จะเป็นเขียวเสวย นะที่เราเห็นอยู่นี่น่าจะเป็นเขียวเสวยฮะนะ หลายลูกอยู่นะ จะมีฝั่งโน้นอีกเนี่ยมีเขียวใหญ่อยู่ฝั่งนี้กำลังออกเนี่ย ก็มีฮะ ลูกเล็กๆฮะเขียวใหญ่ เดี๋ยว โน่น มีมองเห็นตรงนี้แค่ 4-5 ลูกแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะ มาสอยกันสักหน่อยนะ พายเรือสอยมะม่วงกัน นะ ไม่รู้จะสอยถึงหรือเปล่า นะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ สุขใจอยู่ในสวนนะได้เห็น ผลไม้ที่อยู่ในสวนของเรามันออก ผลให้กินนะฮะแล้วก็สุขซะด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ